อ่าครับนะครับ
ครับ
เดี๋ยวโยน
นะกี่คนในทีมคนนึงออกไป
ได้ไหมครับ
ไม่ได้เล่นเลย
ได้ครับ
นี้ไม่ได้เล่นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกดยกเลิก
ใครบ้างเนี่ยฝั่งนู้น
บ้านเจอพี่
ครับผม
ไปทีมนู้นทีมเขาไม่ได้เล่นทีมเลยเนี่ยเหรอนู้นนู้นคนนู้น
เอาแจมาเดี๋ยวเปิดให้
แชมป์แชมป์แชมป์อยู่
แต่ต้องหาดอกใหม่มาใส่นะ
ที่เหลือที่เหลือที่เหลือเปลี่ยนที่เหลือเปลี่ยนเอา
ตอนแรกนะ เนี่ยครบแล้วผมว่ามาถึงบ้านที่โอ้ยเฮียเฮียเนี่ยหาย ใจหาย ใจหายบ้านหายแทนได้ได้
อะไรวะมันต้องมาตรงนี้เฮ้ยมีอะไรข้างในเปล่ามาเลยเนี่ยเฮ้ย
มาเช้าหน่อยพี่
ฮัลโหลพูดปิ๊บเดียวเมีย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรจะตก ใช่ครับลูก ครับเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรานอนก่อนก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวพอฝนหยุดเราค่อยไปก็ได้เลยตอนนี้ฝนมันจะตกครับ มันไม่ตกอะไรตรงนี้ตกนะครับ ไปปล่อยแล้วจ้า เรียนอยู่บางใหญ่ กลับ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 บ้านกินข้าว ก็มาเลยเร็วๆอะไร คุยกับไอ้คนอยู่
ฝนตกเสาร์อาทิตย์ฝนตกทุกทีเลย จะไปเล่นปุ๊บเสาร์อาทิตย์เอาละ
ใช่
ไปไปฝนตกบ่ายโมง เนี่ยเริ่มตกแล้ว
มาเล่น ไปนั่ง ดีดีมือผมมือผมมือผม
สองต่อสามสองต่อสาม
สวยสวยสวยเข่ากระแทก
มาจริงด้วย ป๋าฝน
หมดแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ฝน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 
พอแล้ว
ฝนลงฝนลง
ฝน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 
หมดหมดแล้วครับ
สวัสดีครับเจอพรุ่งนี้ครับ
ร้านร้าน
นี้ก่อนแล้วนี้ก่อน